โดนแดดแล้วเว้ย โดนแดดแล้วเว้ยขากลับมึงจะกลับบ้านไหมล่ะ อ้าวกลับก่อน
4 โมงหลวงพ่อแผ่เมตตาให้โยม ไม่คิดว่าโยมจะมาวันนี้นะ
โอเคครับเดี๋ยวผมลงไปครับ
นะ
สวัสดีครับ เดินขึ้นมาแล้วครับ2-3 วันแล้วครับ มาลองเดินดูว่าเดินได้ไหม กล้ามเนื้อยังทำงานอยู่ไหมหัวใจยังทำงานอยู่ไหม มาท้ากันครับ ท้ากันว่าผมสามารถ เดินจากตรงนี้ไปที่แดดตรงนั้นได้ไหม ก็เดินกลับมาได้ไหม เป็นลมไหม เพราะว่า <coughs> ผมไม่เคยเลยว่าไม่เคยคิดว่าตัวเองเนี่ยเดินเข้าห้องน้ำเป็นลม แต่คราวนี้เนี่ยมาท้ากันครับดูที่ว่านั่งตรงเนี้ย จากตรงเนี้ยไปที่แดดตรงนั้นอ่ะแล้วกลับตรงเนี้ย ดูที่ว่ากลับมาได้ไหมเป็นลมไหมอย่าเพิ่งไปนะป้าช่อ รอช่วยหน่อยว่าจะเป็นลมหรือเปล่า ป้าช่อไปรอ
ตัวช่วย
ป้าช่อไปรอป้าช่อไปรอ
เดินขึ้นเดินขึ้นนี่ใช่ไหม
ป้าช่อไปรอป้าช่อไปรอ
โอเค
ไปรอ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 ว่าเป็นลมหรือเปล่า มาดูสิ อยากรู้ว่าตัวเองเป็นลมหรือเปล่า
มาเดินได้ไม่เป็น
1 2 3ปึ๊บ
ค่อยๆเดินหายใจลึก
ผมไม่แน่หรอก <laughs> อย่าประมาท
ๆหายใจลึกๆเต็มปอดแล้วก็ค่อยผ่อนออกมา
ไปที่ร้อนนะ ให้โดนแดดนะ โดนแดดแล้ววะเฮ้ย
จะรับแดด
โดนแดดแล้วเฮ้ยขากลับมึงจะกลับบ้านไหมล่ะ อ้าวกลับก่อน กลับก่อน กลับได้ไหม
จับชายปะทุ่งปะช่อจับโอเค
ใจลึก
กลับได้ไหม กลับถึงแสดงว่าผ่าน
ๆ ออกไปเดินบ่อยๆ
สี่ ผ่านแล้ว
ผ่าน
ผ่าน
อีกสักแป๊บนึงค่อยเดินออกไปใหม่ก็ได้ หายเหนื่อย
ได้แล้วได้แล้ววันนี้พอแล้ว ได้ใจทางปักมา
หายใจลึกๆให้มันเต็มปอดแล้วก็ค่อยผ่อนออกมา
เออค่อยๆ
เสียงแห้งดีมากกว่านี้ ข้างหลังแห้งเงียบกิ๊กเลยนะ หาคาถามันเลยเฉยคาถา
4 โมงหลวงพ่อแผ่เมตตาให้โยม ไม่คิดว่าโยมจะมาวันนี้นะ
โอเคครับเดี๋ยวผมลงไปครับ
นะ ช่วยกันลงหน่อยนะ
มา
โอเค โยม
ถูก
เชิญนั่งลูก วันนี้นะเป็นบุญของโยมเด้อ ที่ได้เข้าวัดเข้าวา สั่งสมบุญบารมี
คือเจ้ากรรมนายเวรของเปิ้ลคนสุดท้ายเนี่ยคนที่7เนี่ยนะฮะไม่ยอมให้ครับเมื่อไม่ยอมให้อาจารย์ไพศาลก็เลยบอกว่าให้ไม่เป็นไร
ถ้าไม่ยอม
นี่อะไร
เราก็ต้องแผ่เมตตาเขาเลิก
ครับ อาจารย์ก็เลยให้มาทำบุญสังฆทานสี่วัดอุทิศให้เขา
อภัยทานอโหสิกรรม
ครับ
เราอย่าผูกให้ยุติชาตินี้นะ
ครับ
โดยแผ่เมตตา อภัยทานอโหสิกรรมนะโยมเมฆเด้อเพราะว่าเราเกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ยเขาเรียกว่าวนเวียนอยู่ในวัฏโกโลโก สาธุต่อไปตั้งใจรับพร สาธุโอกาสะอิมินาทุพะบุพาลาจาตาเนนะสังฆตาเนนะ นับตั้งแต่กาละวันนี้คือได้พ้นไปเสียยังจากสัพพทุกโศกโรคภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรอย่ามาใกล้เบียนปีเคาะปีเคาะเดือน เคาะวันเคาะยามเคาะไปหลังจักอยู่ทาเคาะไปนาจักบังเกิดขอคือจุงลำงับกับหายไปอยู่ก็ขอ คือเจริญโจกเจริญใจไปขอคือเจริญรุ่งเรืองงอกงามไพบูลย์ประสบ